สวัสดีครับ วันนี้ปอนก็พาเพื่อนๆมาเดินเที่ยว ประตูท่าแพเชียงใหม่นะครับ มาดู รูปปั้น นี่ก่อนแล้วกันเนาะ ไม่รู้ว่าเรียกรูปปั้นอะไรทีวีสันติภาพหรือไม่รู้ แต่วันนั้นมี น่าจะม็อบนะครับมาเพ้นสีป้านะครับ ทางหน้าและหลังเนาะไม่รู้เป็นรูปอะไร รูปเพนกวิน ใช่รูปนกเพนกวินสีดำ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเดินวนๆ รูปปั้นไว้ก่อน แต่ปอนก็ไม่รู้ประวัตินะครับ ว่าเป็น รูปปั้นป้ามาได้ยังไงเนาะหรือว่ายังไง ป่าเดินข้ามถนนกันดีกว่า <coughs> รอรถก่อน <chuckles> เดี๋ยวรถโดนรถชนเนาะ นิดนึงแป๊บนึง นะครับ เดินข้ามหน่อย วิ่งวิ่งวิ่ง ก็ดูเป็นดูโบราณนะครับ นี่ลานตอนกลางคืนนะครับ ก็ไม่ค่อยมีคนสักเท่าไหร่เนาะ แต่เพราะว่าไม่ได้มาเดินช่วงวันอาทิตย์ด้วย ก็จะไม่มีถนนคนเดินนะครับ ก็มาดูเขา ขายสินค้าหัตถกรรมของชาวเขานะครับ ประมาณหนึ่งที่เขาขายมา ส่วนมากจะเป็นกระเป๋าเสื้อผ้าเอยอะไรเอย มากกว่าเนาะ เดี๋ยวค่อยวนมาอีกรอบหนึ่งเนาะ เดินเดินดุมๆเดินเดินดุมๆไปก่อน นี่ไงปิ้งย่างหม่าล่าก็มี 5 บาท 10 บาท นี่น้ำก็มีผลไม้ก็มี ถูกๆโรตีแล้วก็โรตีโรตีนะครับมากินโรตีได้ โรตีอาบังไม่อยู่เนาะ นี่ 150เนาะ เดินชมกำแพงด้านในข่วงนะครับไม่ใช่ด้านนอกถนนเนาะ แสงปรับแสงไฟกลางคืนก็สวยอยู่กลางคืนก็สว่างเพราะมีไฟสปอตไลท์สีส้มเยอะนะครับไม่มืดไม่น่ากลัวไม่ต้องมากลัวคนทำอันตรายอะไรสักอย่างนะครับ ไม่มีแน่นอน ชัวร์ๆไม่ต้องกลัว นะครับมาเที่ยวเชียงใหม่ได้โควิดไม่มีละ มีก็มีเท่านั้นเนาะ <chuckles> มานี่ป้ายประจำถิ่นป้ายประตูท่าแพที่ทุกคนต้องมาถ่ายรูปกันนะครับ เดินมันทางขวานะครับนิดนึงนิดนึง จะได้ยินเสียงเพลง คุณพ่อกับคุณลูกมา เปิดหมวกเล่น ดนตรีประกอบด้วยนิดนึงนะครับ เนาะ ไม่กล้าถ่ายเขาเยอะ นี่ยืนไกล ไกลๆนิดนึงอ้อมๆนะครับ เราก็มาดู สินค้าเนาะ ว่ามีขายอะไรบ้างดีกว่า สำหรับวันนี้ งึกงักงึกงักนิดนึงเนาะ นี่มาแล้ว ของกระจุกกระจิกไม่กล้าเข้าไปใกล้เนาะ เพราะว่าไม่มีคนเยอะ ถ้าเราเข้าไปดู1คนก็หมายความว่า อ่ะ นี่พ่อลูกซูมให้ดูก่อนนะ ก็เหมือนว่าเราจะไปอุดหนุนเขาอะไรอย่างเงี้ย ปอนก็เลยไม่กล้าเข้าไปใกล้ ถ่ายแบบไกลๆให้ดูดีกว่าเนาะ ว่าเป็นสินค้าแบบ แฮนด์เมดนะครับ ของชาวเขาอะไรอย่างเงี้ย ชาวเขาในตัวเมืองเชียงใหม่นะครับ ไม่ใช่ชาวเขาที่อยู่บนดอยเนาะ เขาก็ไม่ลงมาขาย ส่วนมากก็อยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่ เมื่อก่อนก็ขายในบาซ่าอะไรเงี้ย ช่วงนี้ นักท่องเที่ยวไม่ค่อยมี เขาก็เลยมาตั้งแผงขายที่ข่วงประตูท่าแพวันธรรมดาดีกว่า ราคาก็ไม่แพงนะครับ เท่าที่ดู เขียนป้ายติด 3 อย่างร้อย 4 อย่างร้อย อะไรอย่างงี้ มีฝรั่งก็มาอุดหนุนเนาะ แอบถามนิดนึงเขาว่า ของชาวเขาค่ะ เขาว่าอย่างงี้เนาะ ว่าจะมาดูป้ายซะ อ้าว ไม่มีอะไร <chuckles> นะ ตัดภาพเนาะ นี่เป็นฝั่งนอกของประตูท่าแพนะครับ ที่ติดถนนนะ นะครับ ที่ติดถนนเดินผ่าน ผู้คนมาก็จะถ่ายรูปประมาณเนี้ย ถ่ายกับกำแพงสีส้มอะไร กลางวันก็ ร้อนๆ กลางคืนก็ อากาศมารุมมาตุมเนาะ ไม่ร้อนเท่าไหร่ ไม่หนาวเท่าไหร่ ก็ถ่ายกับ แล้วแต่ว่ากล้องใครจะปรับแสงได้ดีกว่านะครับ มันจะเป็นแสงสีส้มเนาะ เราก็เดิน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 ไป ดุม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 ไปเนาะ นี่ให้ดูไป เนาะ นี่ แล้วก็จะมีแบบ ที่เขาถ่ายกันเป็นไฮไลท์เนาะ ไฮไลท์กันก็จะเป็นตรงเนี้ย จะเดินถึงละ นี่ นั่งบันไดขั้นบันไดอะไรเงี้ย นั่งขั้นบันไดแล้วก็ถ่ายรูป เราจะมาขึ้นตรงข่วงประตูแล้วนะ อะไรประมาณนี้เนาะ นะครับ นี่เป็นข่วงเนาะ ไม่ใช่ข่วงเก่าในอดีตกาลนะครับ เขาสร้างใหม่เนาะ สร้างใหม่แต่ก็หลายสิบ หลายสิบ หลายสิบปีแล้วเนาะ พูดถึง ก็ได้อยู่อะไรอย่างเงี้ย แต่ปอไม่ได้เดินที่ไฟแดงนะครับ ไฟแดงที่คนเขาก็จะกด ยังคงเป็นประตูไม้ นะครับ สมัยก่อนนี้ก็จะวนไปวนมาให้ดูอย่างเงี้ย ไม่รู้จะดูอะไร เพราะไม่ค่อยมีอะไรนะครับ วนมาที่ป้ายเหมือนเดิม <laughs> ถ้าไงก็ ปอนอาจจะพอแค่นี้แล้วนะครับ สวัสดีครับ